ฟินฟินแลนด์ ฟิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Neko Jump ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็มาถ่ายทำ MV ค่ะของ Neko Jump ค่ะ อยากมีแฟนนะนะคะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศกองถ่ายของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังพักเบรกอยู่ ใช่ค่ะ แล้วก็มีน้องกรีนกับน้องพาร์ทนะคะ มาร่วมเป็นพระเอก MV ให้กับเราด้วย
ใช่
ก็มาเป็นบอดี้การ์ดให้กับเราสองคนนะคะ ต้องบอกว่าการถ่ายทำสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะคะ
ใช่ใช่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แค่สว่างสว่างเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะก็จะเห็นนะคะ เราสองคนจะแบบเป็นผู้หญิงที่สาวสวยและรวยมาก ใช่บ้านหลังใหญ่มากอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ใช่ดูสิคะมุกมุกมุก
เราก็แบบรับสมัครบอดี้การ์ดอะไรอย่างงี
ดู ใช่อะไรอย่างงี้
้หาคนดูแล
ถูก
จะได้แบบว่าปลอดภัยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าคนดูแลของเราต้องแบบ
หน้าตาดีหุ่นดีหล่อกล้ามใหญ่แขนยาวอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็รอชม MV ของเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
ผมพาร์ทกามิกาเซ่ newcomer นะฮะ
ครับผมกรีนกามิกาเซ่ newcomer ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาถ่าย MV อะไรเอ่ย
ของพี่ๆ Neko Jump นะครับ
ใช่ครับ เพลงชื่อว่า อยากมีแฟนนะ
นั่นแหละครับ
ครับ
ซึ่ง MV เนี่ยมีความพิเศษตรงที่
นะ
มีพวกเราเนี่ยไปอยู่ใน
ใช่
MV ด้วยที่นักกล้าม
มีนักกล้ามมาตอนเช้าครับ ก็เหมือนแบบเอาเราไปไฟครับ แต่พวกเราเนี่ยเอาใจไฟก่อนฮะ
ใช่ ครับเราร่างกายสู้เขาไม่ไหวจริงๆครับพวกเราเนี่ยต้องขายหน้าตาครับผม
ครับ
ซึ่งหน้าตาของพวกเรานี่ บอกเลยว่าชนะขาด
ชนะเลิศครับกินตื่นเต้นไหมได้ทำงานกับพี่ Neko Jump
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นครับแต่แรกๆอาจจะตื่นเต้นแต่ว่าพอแบบรู้จักพี่ๆเขาแล้วแบบเหมือนพี่ๆเขาแบบนิสัยดีมาก nice มากแบบ friendly มากก็แบบโอเคก็ผ่อนคลายเป็นกันเองดีครับแล้วพลาดล่ะครับ
ก็โอ้โหก็ได้ทำงานกันกับไอเพลงรักกันอย่าบังคับก่อนหน้านี้ครับ
ใช่ครับ
เห็นได้ข่าวว่ากีนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ๆ Neko Jump ด้วยนี่
ใช่ครับของผมจะอยู่ Waterfloor นะครับซึ่งจะขึ้นคู่พร้อมกับพี่ๆ Neko Jump นะครับ
ครับ
ไปสนุกกันได้ครับแล้วของพาร์ทเนี่ย
ของพาร์ทก็อยู่ Haunted Floor ครับกับพี่ขนมจีนกามิกาเซ่ Dance เนรมิตนะครับก็วันที่ 4 ตุลาอย่าพลาดกันนะครับซื้อบัตรได้ละฮะวันนี้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับ
ครับ วันนี้เป็นต้นไปครับ
เจอกันครับ
กอดฉันเอาไว้นานๆ ทุกวันให้ฟินเลย
ถ้าไม่อยากพลาดรายการต่างๆนะก็กด subscribe ตรงนี้เลย subscribe.
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง